สวัสดีกันด้วยครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เช่นเคยนะทุกคนอ๋อผมยังไม่ได้ย้ายไปเลยนะทุกคนก็จะไปแถวตรงนู้นนะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ค่อยน่าไปเท่าไหร่นะครับผมจะตั้งแคมป์ตรงนี้สัก2-3 วันแล้วค่อยไปนะครับ ผมว่าจะหาอาหารเนี่ยเราตุนอะไรไม่ได้เปล่าเนี่ย โอเคยังได้เนื้อนี่อยู่นะ ผมต้อง ไป ตามหาพวก ต้องไปขุดแร่ต่อทุกคนตอนนี้ ไม่ออกไปก่อน ปลูกต้นไม้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เจ้าแกะว่าไงเอ่ย ตอนนี้ผมขาดทรัพยากรอาหารมากเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราต้องไปหาอาหารก่อนแล้วกันนะครับ ว้าวเจ้าวัว เรียบร้อยแตกไป มีแกะด้วยหนึ่งตัว อันนี้มันให้แลกอะไรบ้างเอ่ย ฮัลโหลฮัลโหล แลกอะไรบ้างครับลึกไปดิ แลกนมงั้นเหรอ นมนี่เราเอาจากไหนวะเนี่ย แล้วก็ตาแมงมุมดอง What is this? โอเคทุกคนเรายังแลกของไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไป สำรวจเกาะอื่นๆดูนะครับเพราะว่าตอนนี้เกาะของเราเนี่ย ผมยังคิดว่ามัน ไม่ค่อย perfect เท่าไหร่นะทุกคน เราจะไปหาเกาะอื่นกันก่อนนะฮะเดี๋ยวขอย่างเนื้อก่อน โอเค ครับ ทานข้าวก่อน โอเคไปทุกคน เราจะไปออกจากตรงนี้กันนะครับ เอาขวานนี่เนาะ เรียบร้อยครับผม ส่วนแคมป์ไฟผมก็จะไว้ตรงนี้นะครับทุกคนก็ปิดไว้เดี๋ยวคนอื่น จะมาใช้ต่อนะครับผมจะไปเกาะนู้นกันนะครับ โอเคมาถึงจนได้ครับเฮ้ยทุกคนดูสิ ทำไมมันลอยน้ำได้มันลอยได้อะทุกคน ตอนนี้ผมกำลังตามหาหมู่บ้านอยู่ครับ มีแกะได้หนึ่งตัว แล้วก็ต้องหาทรัพยากรอาหารด้วยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค ผมจะเข้าป่าไปหาเห็ดนะน่าจะมีมั้ง น่าจะมีแหละทุกคน น่าจะมีเห็ดบ้างแหละ ไม่เจอหมู่บ้านเลยว่ะทุกคน หรือว่าต้องทำยังไงถึงจะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ฝนตกแล้วเนาะหน้าฝนซะด้วย โอ้ my god ตรงนี้ไม่มีอะไรให้เรา ได้ทำเลยทุกคน ถ้าเราสร้างเรือดีไหมสร้างเรือแล้วก็ไปแถวนั้น ไปสำรวจน่าจะดีนะทุกคน เดี๋ยวเราจะสร้างเรือก่อนเลยนะครับ โต๊ะคราฟเราไว้ไหนวะเนี่ย โต๊ะคราฟเมล็ดพันธุ์ไปเก็บก่อน น่าจะมีเรือมั้งเนาะ มีอะไรที่เราคราฟได้บ้าง มีเรือไหมเรือ มีเรือ ต้องมีไม้ แล้วก็มีไม้เนี่ยเรือ ครับมาหนึ่งลำแล้วกันนะครับ ตัวนี้มันจะเข้า ถ้ามันจะลงไปไม่ลงดีกว่า นี่มันต้องวางตรงนี้นะครับ ไปว่ายน้ำกัน กด spacebar เหรอ อ๋อ spacebar โอเคทุกคน อะไรครับเนี่ยผม ไม่เซียนเส้นทางเลย อ๋อผมรู้แล้ว อ๋อ รู้วิธีการ เบี่ยงเส้นทาง กด B เพื่อที่จะอ๋อโอเค เอ้า What is this ต้องเล็งให้ตรงก่อนโอเคเดินหน้า เลี้ยวนิดหน่อย นี่คือการคุมเส้นทางของเรือนะทุกคน โอเค เล่นในโน้ตบุ๊กนี่แบบ มันคุมเรือง่ายอะทุกคนไม่ต้องกด สองอย่างถ้าเราไปเล่นแบบในโทรศัพท์ก็ต้องให้กดสองอย่าง อันเนี้ยอย่างเนี้ย อย่างเนี้ย มันจะรู้สึกแบบเฮ้ย what is this อะไรวะเนี่ย ประมาณนี้ทุกคนโอเค ถ้ามีเมาส์มันก็ดีหน่อยนะครับ เอามือไปทางนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะไปตามล่าสมบัตินะครับ น่าจะมีหมู่บ้านให้เราได้ ปล้นของบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ช่วงนี้ครับจะรับมา Minecraft Podcast นะครับก็จะทำไปเรื่อยนะทุกคนก็รอดูกันไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้กำลังหา passion อยู่ว่าจะพูดเรื่องอะไรดีนะครับ ถ้าจะเรื่องเดิมๆก็กลัวทุกคนน่าเบื่อเกินไปนะครับ แล้วเราก็จะมีเกี่ยวกับเป็น Minecraft แบบพักสมองด้วยนะครับทุกคน ก็ว่าจะทำเหมือนพี่ปิมคงนะครับที่ ถ้าทุกคนได้ดูพี่ปิมนะเพราะเขาก็จะ ไม่ทำพักสมองกับเชฟเฉียบแล้วนะครับเนื่องด้วย ไม่มีเวลานะทุกคน ผมก็เห็นใจแต่ผมก็จะ ลองทำดูนะครับใครที่ชอบ เกี่ยวกับ Minecraft พักสมองเนี่ยก็จะเป็นมีมตลกของ Minecraft นะครับที่ ทุกคนส่งมาใน เรียกว่า Instagram ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Instagram ไว้ที่ ด้านล่างคลิปนี้แล้วกันนะครับทุกคนสามารถไป ส่งเรื่องดีๆที่แบบ เรียกว่าไงทุกคนแบบเป็นมีมเกี่ยวกับ Minecraft หรือว่าอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาลงแบบนี้นะ ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ กลับมาดีก็เห็นบ้านเก่าเราเฉยเลยวะทุกคน มันจะไปสุดที่ไหนวะเนี่ย โอเค เฮ้ย ดูเหมือนว่าเส้นทางนี้มันจะไปจบลงที่ไหนไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าเราก็จะพายไปนะ ควบคุมเส้นทางให้ดี ปึ๊บ เอามาจบตรงนี้นี่เอง ครับผม รู้สึกว่าเราจะกลับมาที่เดิมนะผมว่า กลับมาที่เริ่มต้นเหมือนเดิม What is this อะไรวะเนี่ย โอ้ ตอนนี้ก็มีแม่น้ำด้วยทุกคน ผมลืมเอา ไม่เก็บเรือดีกว่าวะ ดูจากสภาพอากาศแล้วเนี่ย ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งนะ น่าจะมีบ้านเรือนให้ผมได้พักอาศัยสักคืนสองคืน ผมไม่รู้ว่าเป้าหมายของ Minecraft ครั้งนี้จะไปจบที่ตรงไหนนะครับ ผมก็จะเล่นไปเรื่อยนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันน่าเบื่อ ผมก็จะไปทำเป็นพอดแคสต์แทนนะ แต่ว่าจะหาซื้อมอดแบบดีๆ มาเล่น ให้ทุกคนได้รับฟังกันอยู่ น่าจะสนุกดีนะ แต่ว่าช่องผมอาจจะ ผมเล่นไม่เอาชีวิตรอดไม่เก่งหรอก จริงจังเลยผมอะ เอาชีวิตรอดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นในทุก EP ที่ผมเล่นไปเนี่ย อาจจะตุยบ้างหรือว่าไง ต้องขออภัยกันด้วยนะครับทุกคน โอเค สำหรับ EP นี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม ก็ EP นี้ก็ไม่ได้มีสาระอะไรเลยทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า ว่าจะซื้อมอดมาเล่นอยู่ทุกคน โอเค บ๊ายบายครับผม